หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ จากลิงก์ข้างใต้คลิปที่ description และ pin comment อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นคุณอาชนะครับที่ให้ยืมรีวิวนะครับ เป็นแบรนด์ Nite Ize นะครับ Nite Ize ก็เป็นแบรนด์ที่ผลิต Keychain พวงกุญแจนะครับ gadget สายชาร์จที่เก็บหูฟังนะครับ รวมถึง carabiner S-biner อะไรก็ตามที่เป็นของ gadget กระตุกกระติกที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีชื่อว่า Doohickey นะครับ Doohickey Key Tool ก็คือเป็นพวงกุญแจที่ห้อยกับกุญแจ หรือว่าจะเรียกว่า Keychain ก็ได้นะครับ คือเป็นห่วงร้อยพวงกุญแจ แต่ไม่ได้เป็นแค่ห่วงร้อยพวงกุญแจเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นไขควง pry bar ที่เปิดขวดนะครับ มีดตัด แล้วก็จะเป็น carabiner รวมถึงไม้บรรทัดต่างๆด้วยนะครับ เรามาดูกันเลย เขาบอกว่าอันนี้คือ Doohickey Plus นะครับ Key Tool Phillips Screwdriver อยู่ตรงตูดตรงนี้นะครับ ไม้บรรทัด Ruler คือเป็นไม้บรรทัดได้ประมาณ สอง นิ้วได้นะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็จะมี carabiner นะครับ มีที่เปิดขวด ตรงนี้จะเป็น winch นะครับ เป็น ที่ขันนะครับ Bottle opener ก็คือเป็นที่เปิดขวด Serrated edge เป็นใบมีดตัดสำหรับตัดพวกสายไฟสายรัดสายพลาสติกทั้งหลายนะครับ เวลารัดแพ็กเกจมาก็ใช้เนี่ยตัดได้ Scorpion เอ่อ Scoping point นะครับ เป็นส่วนที่ใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้ขูดใช้ขีดอะไรประมาณนี้นะครับ Nail puller คือชะแลงงัดตะปูนะครับ แล้วก็ Screwdriver คือหัวแบน flat head หน้าตาก็จะมาเป็นแพ็คแบบนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ นี่เปิดขวดได้ขันได้นะครับ nite ize dot com นะครับผม worry free guarantee ที่สนามบินดอนเมืองผมเห็นมียี่ห้อนี้ขาย ส่วนสุวรรณภูมิเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ เขาแพ็คแบบนี้มาก็ เดี๋ยวเรามาตัดไอ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ออกดูนะครับผม ก็เป็น everyday carry ตัวเล็กๆนะครับที่ หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปว่าเออไม่เห็นต้องมีเลยนะ เหนียวจังเลยว่ะอันนี้ นะครับ ใช้อันนี้ดีกว่านะครับผม เสียเวลาในการตัดหน่อยนึงโคตรเหนียวเลย โอ้โห เหนียวอะไรขนาดนี้ แอบดึงออกแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ จะไปตัดด้านหลังทำไมครับ ในเมื่อด้านหน้าก็ตัดได้ โอเค เรามาดูกันที่เจ้าตัวนี้นะครับ ลองชั่งน้ำหนักดูนะ อยากจะรู้เหมือนกันว่า edc Gear แต่ละอันเนี่ยมันเบา มันหนักเท่าไหร่ ทั้งชิ้นเลยนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็คือ สิบเอ็ด กรัมถึง สิบ กรัมนะ ก็ไม่ได้หนักเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วความยาวเนี่ยก็น่าจะต่ำกว่า สาม นิ้วโดยประมาณนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าไอตัวไม้บรรทัดที่มีมัน สอง นิ้วนะครับ นี่ก็คือประมาณ สองจุดหก นิ้วนะ โดยประมาณกับน้ำหนักแค่ สิบ กรัม สิบเอ็ด กรัมเท่านั้น ก็ถือว่าเบามากเลยนะครับ ตัววัสดุเนี่ยคาดว่าน่าจะทำด้วย stainless steel นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น stainless steel เกรดอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็น stainless steel เกรดที่ค่อนข้างทนสนิมพอสมควรนะครับ กับการใช้งานในชีวิตประจำวันบางทีมันไปเจอความชื้นจากเหงื่อเราขนาดพกพา แล้วก็บางทีใช้งานเปียกน้ำเปียกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขึ้นสนิมได้เขาก็เลย ใช้วัสดุที่เป็น stainless steel ในการผลิต โดยด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นลายกันลื่นสำหรับผู้ใช้งานเวลาจับอะไรเงี้ยนะครับทำงานอะไรที่มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความกระชับในการจับ ก็จะเป็น jimping หรือว่าเป็น ridge นะครับเป็นสันลายกันลื่นด้านบนตรงนี้ ส่วนท้ายตรงนี้จะมีมาตรวัดนะครับ เป็นหน่วย อิมพีเรียล หรือว่าหน่วยนิ้ว นะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ไป สอง นิ้วโดยประมาณตรงท้ายตรงนี้นะครับ ส่วนหัวด้านหน้าจะมี flat head screwdriver ก็คือเป็นตัวขันแบบปากแบน นะครับ แบนๆ ก็จะเป็นแบนใหญ่ สามารถใช้ขันอะไรที่เป็นหัว flat นะครับ หัวแบนได้ ถัดมาด้านล่างตรงช่องตรงนี้จะเป็น nail puller หรือเป็นตัวดึงตะปูนะครับ เป็นชะแลงงัดตะปู คือเสียบเข้าไปเราใช้งัด ในกรณีนี้เราไม่ได้เอาไปงัดตะปูจริงๆหรอกนะครับ แต่เขาเรียกแบบนั้น เราอาจจะใช้งัดพวกลูกแม็กนะครับ บางทีซื้อขนมซื้ออะไรมาแล้วมันมีเอกสารอย่างเงี้ย มันแม็กติดมาเราจะต้องการเลาะแม็กมันออก เราไม่มีไม่มีอะไรจะงัดนะ บางคนพกมีดก็ใช้ปลายมีดงัดอาจจะแตกได้ แต่ตัวนี้มันไม่ได้คมนะ มันบางพอที่จะสอดเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นใต้ลูกแม็กนะครับ ก็สามารถจะเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้งัดแม็กนะแบบนี้ เนี่ยแหย่แบบนี้นะครับ ลองงัดงัดขึ้นมา เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็วางแบบนี้นะครับ ลองซูมให้ดูเนาะ เนี่ยก็งัดนะครับ nail puller คือมันมันอาจจะสอดได้ยากนิดนึง แต่ว่าถ้า ถ้าเราสอดเข้าไปได้นะครับ เนี่ย เนี่ยก็งัด ออกแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวงัดแม็กลูกแม็กงัดตะปูแล้วกันนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้จะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่า scorching นะครับ scorch เอ่อ scorching point นะครับ เป็นส่วนที่แบบบางแล้วก็เรียวกว่าส่วนที่เป็น nail puller คือสามารถใช้ขูดขีดได้นะครับ ใช้ขีดไม้ใช้ทำ marking อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ใช้อาจจะใช้ปอกเอ่อ เขาเรียกปอกสายไฟเหรอย้ำลงไปหมุนๆนะครับ รวมถึงอาจจะใช้กรีดลังกระดาษลังพวกนี้นะครับ เปิดแพ็กเกจได้ด้วยนะ เหมือนมีดอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แหลมมากแต่คมนะ ถัดมาอีกจะเป็นส่วน serrated เป็นฟันหยัก ซึ่งอันนี้คมนะครับ ต้องระวังนิดนึง ตรงนี้จะเป็นฟันหยักสามฟันนะครับ สามารถจะใช้ปอกสายไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้ตัดสายรัดพลาสติก ตัดเชือกตัดอะไรพวกนี้นะครับ ได้เลยนะตะกี้ตอนแกะแพ็กเกจผมก็ใช้ตรงนี้งัดแล้วก็ตัดออกมา ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาบริเวณตรงนี้จะเป็น Bottle opener คือใครเป็นสายดื่ม เปิดฝาขวดเบียร์นะครับ บางคนก็ใช้กระแทกเข่าใช้เปิดกับโต๊ะ เปิดกับไฟแช็กก็เปิดได้ แต่ถ้าใครไม่มีทักษะแบบนั้น อย่างผมเนี่ยเปิดไม่เป็นนะครับ แบบนั้นก็ใช้ที่เปิดขวดตรงนี้นะครับ ในการงัดเปิดขวดได้นะครับ ก็สะดวกดี มีมาให้ด้วย ถัดมาด้านล่างตรงนี้เป็น winch นะครับ หรือว่าจะเป็นไขควงสำหรับขันหกเหลี่ยม hex นะครับ หรือ unlane จะมีไซส์ด้วยกันคือ หนึ่งทับสี่ ห้าทับสิบหก และ สามทับแปด มี สาม ไซส์เลยนะ ตรงนี้ถัดมาแล้วก็ด้านบนตรงนี้คือใส่เข้าไปในหัวสกรูนะครับ แล้วก็หมุนนะเป็นไข เอ่อ เขาเรียกเป็นประแจนั่นเองซ่อนตรงนี้ แล้วก็ท้ายตรงนี้นะครับ ส่วนเกือบจะสุดแล้วก็จะเป็น carabiner คือตรงนี้สามารถจะร้อยกับพวงกุญแจ ถ้าเรามีพวงกุญแจเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ห้อยกับของที่เราต้องการจะห้อยไปอย่างเช่นอะไรบ้าง กุญแจบ้าน กุญแจรถ ห้อยคอก็ได้นะครับ แล้วก็ไอไอไออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันน่าจะขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับ TSA น่าจะไม่ approve เนาะ เพราะว่ามันมีความแหลมและคมอยู่นะครับ ถึงจะไม่แหลมมากแต่ก็คมนะครับ ถ้าตรวจเจอที่สนามบินอาจจะโดนยึดได้นะ ก็ต้องระวังด้วยนะ ถ้าพกพาไป อย่าลืมแล้วกัน ท้ายตรงนี้จะเป็นฟิลิปนะครับ ก็เป็นไขควงแบบบวกนะครับ หรือว่าปากแฉกปกติเลยน่าจะเป็น พี เอช วัน นะ พี หนึ่ง พี เอช หนึ่ง นะครับ สามารถจะจิ้มเข้าไปแล้วใช้ไขได้นะ ด้ามก็จับถนัดดี ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็น อิมพีเรียล ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น เมตริก ก็คือเซนติเมตร ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสี่ สี่เซนนะครับ ก็คือ สี่สิบ มม นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าเป็น patent patent นะครับ เอ็น ไอ พี โอ ซี โอ China นะครับ ทำในประเทศจีน โดยรวมๆแล้วก็เป็น Keychain ขนาดเล็กที่พกง่ายดีนะครับ มีเกือบจะครบแล้วอุปกรณ์นะครับ พวกงัดแงะก็มีนะครับ วัดก็มี ขีดตัดก็มี เปิดขวดก็มี ขันไขก็ได้นะครับ แล้วก็ห้อยกุญแจก็สะดวกดีนะครับ ก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ใน ไอ ซี มีแบบอื่นอีกเยอะเลยนะครับ ในยี่ห้อนี้นะ ก็ลองไปดูแล้วกัน ถ้าเกิดชอบกันก็ไปกดสั่งกันเองนะครับ ถ้าจะไปดูอย่างอื่นก็ไปดูในช็อปหรือในเว็บไซต์ Nite Ize นะครับ ได้เลยนะครับ ขอบคุณ มิสเตอร์ Ash มากที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าอยู่ใน Urban Carry นะครับ Urban Gear edc Gear นะครับ Playlist นะครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.